เมือง คนดีไม่ปลอดภัยแต่คนชั่วปลอดภัย นี่ยุคใหม่ ยุคสมัยใหม่ ยุคกาขาว เพราะเห็นชั่วเป็นดีเห็นดำเป็นขาว มันเป็นอย่างนั้นยุคกาขาวยุคกาขาวถิ่นกาขาวถิ่นกาขาวเออ ถิ่นถิ่นกาขาว ยุคกาขาว ยุคศรีวิไล ยุคยุคลูกแปลให้ได้นะ ถิ่นกาขาวยุคกาขาว เนี่ยเห็นดำเป็นขาว เห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดี นั่นแหละยุคกาขาวถิ่นกาขาวประเทศไทยเราเป็นแล้วนี่ เมืองศรีวิไลนั่น ก็เห็นความชั่วเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ ถ้าใครทำชั่ว ผู้นี้ก็อยู่ในกลุ่มของศรีวิไล เป็นผู้ที่เจริญรุ่งเรืองถ้าใครทำดีหลบหลบซ่อนซ่อนอยู่ยากอยู่ลำบาก นี่สมัยปัจจุบันเป็นแล้วนี่ ตัวบทกฎหมายก็ปกป้องคนชั่วไม่ได้เล่นการเมืองนะแต่พูดให้ฟังนะ เวลาที่เวลาฆ่าคนนั้นคนนี้เนี่ย พอจับได้หน่อยปั๊บเออก็ไปทำแผน อืมพอไอ้เขาจะลงประชาทัณฑ์พวกไอ้ญาติโกงที่กาเขาโกรธแค้น ตำรวจจะเยอะเข้าไปขวางไปกั้น ใช่ไหมล่ะแต่เวลานี่ก็ปล่อยเลยละผลักใส่ด้วยต่างหาก นั่นก็เหมือนในสมัยพุทธกาลนี่ เห็นไหมล่ะ ระดับไหนล่ะ ท่านทรงธรรมที่สุดราชา ตัดสินก็ดีความทรงธรรมที่สุด ทำอะไรไว้ต้องได้รับผลสิ่งนั้น นี่พระเจ้าอุเทน พระนางกันติยานี่เผาพระนาง สามาบดีนั่น ลูกก็เห็นอยู่นั่น ก็ได้ยินได้ฟังกันทุกคนนี่นะ เขาก็เป็นเรื่องเล่ามาเรื่องเล่ามาเรื่องเล่ามาก็เป็นเรื่องจริง พอได้เผาปั๊บ แสวงสืบสืบได้ว่าเป็นใครเป็นใครแล้วเห็นไหมล่ะ จับมารวมที่ท้องพระลานหลวง ฝังทั้งเป็น เอาฟางกบเผา ไม่พอไม่หนำใจ เอาโคเทียมไถ ไถคอขาดคอขาดคอขาดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เป็นไงล่ะ สะใจไหมล่ะก็จะบอกว่าโหดได้เวลากับพวกเธอนั่น เผาพระนางสามาวดีโหดไหม ไม่ใช่ว่าพระว่าพระเจ้าอุเทนโหด เนี่ยน่ะ นี่เวลาฆ่า ล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์เขา พอจับได้ พอไอ้ วงศาคณาญาติก็จะลงประชาทัณฑ์ ตำรวจวิ่งขวางแล้วกั้นแล้ว ไปขังคุกไม่นานก็ปล่อยแล้ว ออกจากคุกมาก็ทำชั่วอีก บางทียังไม่ถึงบ้านเลยทำชั่วกลางทางแล้ว นั่น มีอะไรดีขึ้นมา จะเป็นสมัยของพระเจ้าอุเทนหรือสมัยพุทธกาลนี่โอ้ย ตัดคอปั๊บเสียบประจานแล้วนั่น นั่นแหละเก่งอย่างนั้นแหละ เราเคยพูดให้ฟังเนี่ย เราเคยฝันว่าเราอยู่ในสมัยรอห้านั่น เฮ้ยนี่เรานี่ถ้าใครทำชั่วไม่ได้ดอกฝัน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 ก็เลยพูดให้ฟังนั่น ฆ่าทิ้งหมดฆ่าทิ้งหมดนั่นแหละจะว่าทำไม พวกหนักแผ่นดินโลกแผ่นดินพวกขยะ ก็มาแต่คนดีที่ พวกไก่พวกอะไรมันเป็นโรคเป็นอะไรก็ยังขุดหลุมฝังฝังฝังมัน โอ้ยไม่กลัวบาปกลัวกรรมเออถ้ากลัวบาปก็เข้ามาบวชซะ ให้คนที่เขาอาจเขาหาญเหมือนพระเจ้าตากสิน เหมือนพระนเรศวรมหาราช เอาระดับนั้น บ้านเมืองจริงจะสงบ โอ้ยกลัวบาปว่ะ เหลือเวลาโกงกินบ้านเมืองเลยพวกเธอกลัวบาปไหมล่ะ สักแต่ว่าพูดเนี่ย เห็นมาหมดนั่นแหละ โอ้ยกลัวบาปกลัวกรรมเราเป็นชาวพุทธนะ แต่จะทำอะไรขึ้นอืมก็ต้องมีเงินละ เงินใต้โต๊ะละถึงทำเสร็จยังไงไม่กลัวบาปเหรอไม่กลัวกรรมเหรอหรือโกงบ้านโกงเมืองโกงภาษีก็ไม่กลัวบาปกลัวกรรมเหรอนั่น สิ่งนี้ไม่กล้าทำ นี่พูดเราไม่ไปเล่นการเมืองนะเพียงพูดให้ฟัง นั่นเราเห็น จิตของสัตว์โลกนี่มันไม่ใช่มนุษย์เราก็เลยพูดให้ฟัง เดี๋ยวเราทำบุญให้ลูกให้หลานเขา เมื่อวานนี้แหละด้วยความเมตตานั่น ในรถบัสคันนั้นที่ถูกไฟเผาที่จน ชนิดที่บอกว่ารับไม่ได้แล้วพวกเรานั้น นี่เราก็น้ำตาร่วงให้เราเทศไปสักพักเราก็พูดไม่ได้นะ น้ำตาร่วงมันเป็นอย่างนั้นพูดถึงเราน้ำตาร่วง มันเป็นอุปนิสัยเราตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชานู่น แล้วก็จะว่าเราว่าเราบังว่าว่าเราเป็นพระกิจใหญ่เราไม่ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นั่นโอ้ยยังภาวนาไม่ยังยังไม่ได้ข้ามเวทนาเลยก็ว่าก็ยอมรับก็ยอมรับบทไงที่พูดนี่ ไอ้พวกท่านข้ามเวทนาก็ข้ามไปเถิดไอ้แล้วพ่อก็นั่นมันมีมันมีน้ำหูน้ำตาไหมล่ะ อันมันฆ่าคนมัน ก็แสดงว่ามันเป็นพระอรหันต์หมดที่ นั่น มันเผาคนมันย่างคนมันฆ่าคนมันฆ่าพ่อฆ่าแม่มันยังยิ้มสบายก็แสดงว่ามันเป็นพระอรหันต์หมดที่ แสดงว่ามันภาวนาเก่งที่หรือใครจะค้านอีกนั่น น้ำตานี้มีประโยชน์ น้ำตานี้ไม่มีโทษนะ เมื่อปีติมันเกิดมันก็ต้องมีเป็นของธรรมชาติธรรมดาของมันก็รู้เรื่องขันธ์ที่ เคยเห็นไหมล่ะจอมโจรองคุลิมานนั้น ฆ่าคนเป็นพัน ไม่มีน้ำหูน้ำตา พอใจยิ่งฆ่ายิ่งฮึกเหิมสะแยะยิ้ม แต่พอพระเจ้าเทศโปรด ไม่กี่บทไม่กี่บาทร้องไห้เหมือนกับเด็ก บรรลุมรรคขั้นต้นโสดาบัน เห็นไหมล่ะ น้ำตามีประโยชน์ ผู้ที่มีจิตใจแข็งแข็งกระด้าง มีทิฏฐิมานะมาก เวลาเกิดปีติเมื่อน้ำตาตัวนี้ มันบังเกิดขึ้นมันจะชะล้างสิ่งสกปรกโสโครกทันทีทันทีบรรลุมรรคได้เร็วเหมือนจอมโจรองคุลิมาน หรือมูจคานเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แยกแยะให้มันถูกนั่น เราพูดขึ้นนี่เราสมเหตุสมผลของเรานะตามธรรมตามวินัยด้วย ไม่ได้มีคำว่านอกธรรมนอกวินัย ก็บอกได้ไงถ้าใครค้านธรรมบ้านเราก็แสดงว่าไอ้หมอนั่นผีบ้า